เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับโรคไัยต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งแต่ทราบไหมคเขาว่ามีโรคอยู่โรคหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันกลายเป็นมัญหาสาธรารณาสุขอันดับ2ของโลกนั่นก็คือโรคกระดูกขุ่นนั่นเองครับ พอได้ยินชื่อโรคนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นโรคที่ไกลตัวแต่วันนี้ครับผมจะพาไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่จะมาไขาความกระจ่างของโรคนี้ว่าโรคกระดูกคุณเนี่ยนะครับร้ายแรงกว่าที่ใครหลายคนคิดจริงไหมครับคุณหมอใช่แล้วครับคุณแอมโรคกระดูกคุณถือเป็นภัยเงียบเพราะเวลาเราเป็นไม่มีอาการอะไรนั่นเองครับจะรู้ตัวอีกทีเมื่อเวลาเราหกลม้มแล้วก็กระดูกหักนั่นเองครับก่อนอื่นเรามาทําความเข้าใจกับโรคนี้กันก่อนดีกว่าครับคุณแอมโรคกระดูกพรุน เกิดจากภาวะที่ร่างกายมีการสร้างมวลกระดูกน้อยกว่าการทำลายครับเมื่อกระดูกมีการทำลายมากขึ้นมวลกระดูกก็บางลงจนเกิดภาวะกระดูกพรุนในที่สุดเสี่ยงต่อภาวะกระดูกหักได้ครับที่น่ากลัวกว่าน,นั้นก็คือโรคที่ดูไม่ร้ายแรงนี้ได้ฆ่าท,ทีผู้คนไปมากแล้วเช่นนะครับน่ากลัวจริงๆครับคุณหมอและผมยังได้รู้ถึงสถิติที่น่าเป็นห่วงมาอีกมากนะครับเกี่ยวกับโรคนี้ครับจากข้อมูลมูลนิธิโรคก,กระดูกพรุนนานาชาติมาอีกด้วยครับโดยเปิดเผยว่าทั่วโลกนะครับทุก3าวินาทีจะมีคนกระดูกหัก ทุก22วินาทีครับมีคนกระดูกสันหลังหักและอีกกว่า1,600ครั้งต่อปีนะครับที่มีคนกระดูกสะโพกหักและถ้ามาดูสถิติของไทยในกลุ่มคนอายุ60ปีขึ้นไปนะครับผู้หญิง1ใน3และผู้ชาย1ใน5จะเป็นโรคกระดูกคุณและก็จะมีแนวโน้มว่าคนที่เสี่ยงเป็นโรคนี้จะมีอายุน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นหมายความว่าปัญหาการขาดแคลเซียมไม่ใช่เรื่องของคนสูงอายุอีกต่อไปนะครับ แต่เอ๊ถ้าอย่างนั้นเราควรจะใส่ใจนะครับแล้วก็ให้ความสําคัญในเรื่องของแคลเซียมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ดี่ะครับคุณหมอจริงๆแล้วกระดูกเป็นอวัยวะที่มีการสร้างและสลายตัวอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนตายครับซึ่งแบ่งเป็น3มช่วงคือช่วงเด็กจนถึงอายุ30ปีร่างกายจะมีการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอช่วงวัย30-45ปีร่างกายจะมีการสร้างกับการสลายเนื้อกระดูกพอๆกันครับหลังอายุ45ิปีขึ้นไปร่างกายจะมีการสลายเนื้อกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆแต่มีกาารรสร้ง จนเกิดภาวะกระดูกบางหรือกระดูกพูนในที่สุดครับอย่างนี้ก็เหมือนกับกระปุกออมแคลเซียมเลยสิครับคุณหมอแบบว่าถ้ายิ่งเป็นเด็กนะครับรูหยอดเหลียงของเราเนี่ยก็ยิ่งใหญ่แคลเซียมก็ลงกระปุกได้ง่ายยิ่งโตขึ้นครับรูหยอดเหลี่ยงของเราก็ยิ่งเล็กลงเล็กลงคทาาน,นี้เนี่ยก็ยิ่งหยอดเหลียญยากขึ้นเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบสาสมแคลเซียมกันทุกช่วงวัยเลยใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณหมอแล้วอย่างนี้เนี่ยร่างกายคนเราต้องการแคลเซียมวันละเท่าไหร่ล่ะครับถึงจะเพียงพอโดยยเฉลี่ ก็ประมาณ800ถึง1,000มิลลิกรัมต่อวันขึ้นกับเพศและอายุด้วยนะครับยิ่งคนไทยยิ่งน่าเป็นห่วงครับคนไทยเราได้รับปริมาณแคลเซียมจากอาหารไม่ถึงครึ่งหนึ่งของปริมาณขั้นตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณวันละ361มิลลิกรัมเท่านั้นเองครับแล้วมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อกระดูกอีกไหมครับคุณหมอมีมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานที่ได้สารอาหารไม่เพียงพอในแต่ละวันการสูบบุหรี่การดื่มเหล้า การดื่มกาแฟาการลดน้าหนักผิดวิธีและขาดการออกกาลังกายครับที่สําคัญโดยเฉพาะสาวๆที่ชอบหลบเลี่ยงแดดหรือทาครีมกันแดดตลอดเวลาเพราะจะเป็นสาเหตุที่ทําให้ร่างกายขาดวิตามินดีได้นะครับและสารอาหารอีกหลายตัวที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมไม่ว่าจะเป็นวิตามินดีแมกนีเซียมและธาตุอื่นๆอย่างสังกะสีทองแดงแมงกานิส รวมไปถึงสารสกัดเข้มข้อนอัลฟาโรคที่หลายคนนิ่งนอนใจครับมันไม่ได้กลาจากตัวเราเลยนะครับเพียงเตรียมรับมืออย่างถูกวิธีแล้วก็าหันมาเสริมแคลเซียมแล้วก็สารอาหารที่จําเป็นต่อสุขภาพของกระดูกตั้งแต่วัยเด็กหรือว่าวัยหนุ่มสาวนอกเหนือจากการบริโภคอาหารให้ถูกต้องแล้วตามหลักโภชนาการนะครับคุณเองก็ควรจะออกกําลังกายอย่างสม่ําเสมอและก็ลดปัดจจัยเสี่ยงต่างๆด้วยรวมถึงหมั่นตรวจเช็ควัดความหนาแน่นของมวลกระดูกทุกปีด้วยนะครับเพื่อสุขภาพกระดูกที่ดีและแข็ง แรงจะได้อยู่กับเราตลอดไปครับ